สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม 7 บาปกันอย่างเช่นเคยครับ และสำหรับคลิปในวันนี้จะเป็นคลิปเตรียมความพร้อมก่อนที่โคลาโบ Solo Leveling จะมาใน Update ครั้งถัดไป เพราะฉะนั้นคลิปนี้ผมก็จะมาช่วยเพื่อนๆเช็คนะครับว่าตอนนี้เนี่ยมันมีกิจกรรมอะไรบ้างที่เพื่อนๆจะต้องเคลียร์ให้เสร็จก่อนจะเข้าสู่การ Update ครั้งถัดไป เพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดของรางวัลนะครับ และผมบอกเลยของรางวัลต่างๆที่ได้รับเนี่ยส่วนมากมันจะเป็นวัตถุดิบทรัพยากรที่ไว้ใช้พัฒนาตัวละครด้วยนะ แน่นอนว่าเราก็สามารถนำไปใช้กับตัวละคร Solo Leveling ที่จะมาได้นะครับ แต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาคลิปครับ เราไปดูคลิปของ Official Promote สักนิดนึงแล้วกัน เพราะตอนนี้เนี่ย Official เขาก็โพสต์คลิปยั่วน้ำลายแบบรายวันเลยนะ ก็นี่ครับ เบรุนะครับ D3 D3 เอาจริงนะ ตอนนี้เนี่ยบอกเลยว่าเป็นที่ถกเถียงกันมากนะครับ <laughs> ว่าตัวที่ 3 ที่เกมจะเอาเข้ามาเนี่ยมันจะเป็นตัวอะไรนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเบรุ ราชามดเนี่ยมันจะเป็นตัวให้เล่นหรือเปล่า เพราะปกติแล้วนะครับ ตัวที่มาเป็นบอสในโคลาโบหรือว่า collab เนี่ยส่วนมากมันจะไม่ค่อยเป็นตัวให้เล่นเพื่อนๆส่วนมากนะ ไม่ใช่ทุกครั้งนะครับ บางครั้งเนี่ยมันก็เป็นตัวที่เล่นได้ แต่ส่วนมากเนี่ยมันจะไม่ใช่นะครับ แต่ครั้งนี้อย่างที่ผมบอกไปในคลิปก่อนนะ ผมว่ามันมีแววอะว่าเบรูเนี่ยมันอาจจะเป็นตัวให้เราเล่นได้นะ แล้วผมก็คิดว่าช่วงหลังเนี่ยทีมงานเขาไม่น่าจะอยากทำให้ทั้งโคลาโบมีตัวละครเพียงแค่เผ่าพันธุ์เดียวนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็ต้องมารอลุ้นกันครับ ก็ใกล้แล้วนะ อีกเพียงแค่ประมาณ 3 วันเท่านั้นนะครับอ่ะโอเคก็ทาง Update ทางทีมงานเนี่ยจบไปนะครับ ต่อมาเดี๋ยวเรามาเข้าสู่เนื้อหาหลักของคลิปกันเลยครับก็ก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอพูดใน ส่วนที่ต้อง เปิดให้โชว์ให้ดูได้ในมือถือก่อนนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมใช้แอปพลิเคชัน เวลาเนี่ยมันนับถอยหลังอยู่เพื่อนๆ <laughs> ต้องรีบอัดนิดนึงนะในส่วนนี้นะครับอ่ะโอเคเข้ามาได้แล้วนะครับ นี่ก็ตอนนี้เนี่ยเขามีนับเขาดาว D-Day Event แล้วด้วยนะ โอเค รับเพจไว้ก่อนเลยนะครับ ก็สำหรับสิ่งที่ผมจะเตือนเพื่อนๆนะ ก็จะมีในส่วนของ Garden Party นะครับ แล้วก็กดมาที่ Special Garden Party Event ครับ นี่ ตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆอย่าลืมไปทำ quest แล้วก็รับของรางวัลกันด้วยนะเพราะบอกเลยว่าของรางวัลเนี่ยเยอะมากเพื่อนๆตรงนี้เนี่ยผมรับมาหมดแล้วนะก็ของรางวัลเนี่ยมันสามารถกดเค้กได้ทั้งหมด7ก้อนนะเพื่อนๆจะต้องไปกดทีละก้อนแล้วก็กดเคลมเองนะครับตรงนี้ก็อย่าลืมไปกดกันด้วยนะเพราะว่าของรางวัลเนี่ยวัตถุดิบบอกเลยว่าเพียบที่สำคัญรางวัลสุดท้ายเนี่ยจะมีเพชรหรือว่า diamond อีก5เม็ดด้วยนะครับและนอกเหนือจากนั้นมันจะมีแต้มที่เพื่อนๆสะสมมาตลอดนะครับอันนี้เนี่ยผมเคยเตือนตอนที่กิจกรรมมาไปรอบหนึ่งแล้วก็ตอนนี้เนี่ยกิจกรรมจะออกนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมมาเช็คแต้มที่เพื่อนๆเก็บได้ทั้งหมดด้วย แล้วก็ของรางวัลเนี่ยมันจะอยู่ในนี้ครับซึ่งหน้านี้เราสามารถรับได้ทุกชิ้นเลยนะขอแค่เพื่อนๆแต้มไปถึงตามที่กำหนดนะครับไม่ใช่ว่าเราต้องเลือกรับนะสามารถรับได้หมดเลยนะครับที่สำคัญรางวัลสุดท้ายเนี่ยจะมีเพชร5เม็ดด้วยก็ใครที่เพิ่งมาเร่งทำตอนหลังเนี่ยอาจจะไม่ทันแล้วนะครับแต่ถ้าใครที่ทำสะสมมาผมว่าเพื่อนๆน่าจะสามารถแลกกันได้ครบนะเพราะว่าระยะเวลาเนี่ยทีมงานเขาให้มาแบบเหลือๆเลยนะครับแต่เอาจริงของผมเนี่ยก็ <laughs> ยังไม่ครบนะแต่ว่าเหลืออีก2วันผมคำนวณไปแล้วน่าจะพอดีพอดีนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็อย่าลืมมากดรับกันด้วยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับทัวร์นาเมนต์ ใครที่ทายผลไวนะครับก็อย่าลืมมากดรับรางวัลในนี้กันด้วยนะคิดว่าน่าจะในนี้นะเอาจริงทัวร์นาเมนต์รอบนี้เนี่ยบอกเลยว่าผมลืมไปเลยเพื่อนๆ <laughs> ขออภัยด้วยนะครับไม่ได้มานั่งไลฟ์ดูแข่งไปพร้อมกับเพื่อนๆเลยนะสาเหตุที่ผมหายไปคือผมติดเกมการ์ด Shadowverse เกมใหม่อยู่นะครับ <laughs> อ่ะโอเคก็ในส่วนของมือถือเนี่ยก็มีเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวผมขอย้ายไปใน PC ก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมที่เหลือนะครับว่ามีอะไรที่เพื่อนๆต้องเช็คบ้างนะ โอเคครับก็ตอนนี้เรากลับมาอยู่ที่เวอร์ชัน PC กันแล้วนะครับสำหรับกิจกรรมที่เพื่อนๆต้องเคลียร์มีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มดูจากด้านซ้ายบนกันเลยครับ ในส่วนของแถบ Garden Party นะครับก็สำหรับหน้านี้จะถูกเอาออกหมดเลยนะเริ่มจากอย่างแรกครับภารกิจสุดพิเศษตรงนี้เพื่อนๆอย่าลืมไปเคลียร์ให้ครบด้วยนะครับเพราะรอบนี้เนี่ยมันจะมีอีโมจิพิเศษนะครับที่ไม่สามารถหาได้ที่ไหนนอกเหนือจากกิจกรรมนี้นะซึ่งถ้าเกิดใครที่พลาดไปอาจจะต้องรอลุ้นอีกทีก็คือในอนาคตเลยนะครับส่วนของรางวัล final เนี่ยก็จะเป็นตัว Jumping Box part ที่2นะครับใครที่ยังเปิดไม่ครบตรงนี้เนี่ยบอกเลยว่าได้เยอะมากก็อย่าลืมมาเคลียร์กันให้เสร็จด้วยนะแล้วก็ต่อมานะครับจะมีในส่วนของเนื้อเรื่องกับประสบการณ์อัศวินนะครับที่เป็นกิจกรรมให้เราทดลองตัวละคร King กับ DNA Face นะครับอย่าลืมไปทดลองกันด้วยใครที่ยังไม่ได้ทดลองนะครับเพราะว่ากิจกรรมนี้เนี่ยมันมีแจกตั๋วให้อีก5ใบมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะแล้วก็ในส่วนของส่วนลับนะครับพวก buff ต่างๆตอนนี้เนี่ยก็เข้าสู่ช่วงสุดท้ายแล้วนะครับใครที่อยากจะได้ buff เพิ่มของอะไรเพิ่มอัตรา drop อะไรก็สามารถไปเลือกแล้วก็เอาไปใช้ฟาร์มกันได้นะแล้วก็ถัดมาในส่วนของกิจกรรมปาร์ตี้ในสวนนะครับก็บอกเลยว่ากิจกรรมปาร์ตี้ในสวนเนี่ยมีเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นหาสมบัตินะครับรวมไปถึงมินิเกมต่างๆนะครับและที่สำคัญใครที่พลาดนะครับตอนนี้ยังทันอยู่นะ มาสุ่มการ์ดรายวันกับ merlin กันด้วยนะครับ นี่ได้มาอีก6ใบนะครับเอาจริงมันได้วันประมาณวันหนึ่ง6ใบตลอดอะผมได้60มา2รอบมั้งแล้วที่เหลือนี่ก็คือน่าจะ6เกือบหมดเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของตกปลานะครับใครที่ยังไม่ตกก็อย่าลืมมาตกกันด้วยนะถ้าไม่ขี้เกียจเพราะมันมีของรางวัลพิเศษรายวันอยู่นะครับจะเป็นหอยพิเศษอันนี้เพื่อนๆเนี่ยหอยอันนี้นะเดี๋ยวผมตกสักหน่อยแล้วกัน ตกรอบเดียวนะครับได้ก็ได้ไม่ได้ก็เดี๋ยวผมค่อยมาตกทีหลังแล้วกันเอาผิดเลย เอาจริงต้องตกให้มันอยู่ในสีเขียวอะเพื่อนๆสีเขียวสว่างๆรู้สึกว่ามันจะได้หอยง่ายสุดนะครับ ต้องโฟกัสนิดนึงตรงนี้โอเคไม่ได้นะครับไม่เป็นไรเอาเป็นว่าอย่าลืมมาตกกันด้วยแล้วกันแล้วก็กิจกรรมนี้เนี่ยเพื่อนๆจะสามารถรับเหรียญนะครับที่เอาไปใช้แลกในร้านค้าได้อีก100ชิ้นต่อวันนะครับส่วนมินิเกมอื่นๆก็สามารถมาเล่นได้เหมือนกันถ้าใครที่ขาดเหรียญนะครับเพราะว่าทุกมินิเกมเนี่ยมันจะสามารถได้รับเหรียญปาร์ตี้หมดเลยเพื่อนๆตรงนี้ก็สามารถมาเล่นเพื่อเอาเหรียญเพิ่มเติมกันได้นะ ปาโป่งด้วยนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับจะเป็นในส่วนของร้านค้าแลกเปลี่ยนนะครับของที่สามารถแลกได้เนี่ยก็มาเช็คได้ตามนี้เลยนะของสำคัญสำคัญนะครับที่เพื่อนๆควรจะแลกถ้าใครที่เป็นผู้เล่นใหม่การ์ด artifact ไม่ครบผลึกแห่งกาลเวลาอย่าลืมมาแลกกันให้ครบด้วยนะครับกิจกรรมนี้เพื่อนๆสามารถแลกได้อีก5อันและอีกอันนึงที่คนขาดเยอะมากจะเป็นในส่วนของตราประทับตำนานนะครับก็อย่าลืมมาแลกกันด้วยนะ นอกจากนี้ก็จะมีอาหารพิเศษด้วยนะครับที่เอาไปเพิ่ม boost ในการ drop content ต่างๆนะครับแล้วก็จะมีตั๋วถุงนำโชคนะครับตั๋ว jumping ball part 1 part 2นะครับมีเพชรแล้วก็มีกล่องสุ่มลึกลับของ Hawk นะครับพวกนี้เนี่ยก็สามารถแลกได้นะแต่อันที่สำคัญเหนืออันอื่นเนี่ยคืออันนี้เลยเพื่อนๆแพ็กการ์ดฉลอง Grand Festival ครบรอบ6ปีนะครับนี่1ใบตรงนี้นะครับการน้อง DNA นะใบที่5นะครับแล้วก็จะมีอีโมจินะครับที่เหลือนะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็อย่าลืมมาแลกกันด้วยนะครับบอกเลยว่าของเนี่ยเพื่อนๆถ้าต้องการแลกสำคัญสำคัญทั้งหมดเนี่ยมันใช้เหรียญค่อนข้างเยอะใครที่ไม่แทบไม่ได้เล่นเลยตอนนี้เนี่ยยังทันนะครับเพื่อนๆสามารถไปเล่นมินิเกมต่างๆมาแลกของสำคัญสำคัญผมว่าน่าจะยังได้ครบอยู่นะส่วนกิจกรรมพิเศษปาร์ตี้ในสวนตรงนี้เนี่ยเราก็ให้ดูกันไปแล้วเนาะอันแรกเลยในส่วนของกิจกรรมสุ่ม artifact ที่ต้องการเพื่อนๆก็อย่าลืมมาสุ่มกันด้วยนะตอนนี้โค้งสุดท้ายแล้วนะครับไม่ใช่ว่าเพื่อนๆไปเก็บผลึกแห่งกาลเวลาจากทุกที่แต่ลืมสุ่มนะอันนี้เนี่ยจะเป็นอะไรที่เสียดายมากนะครับนอกจากนี้หอคอยแห่งการฝึกฝนกิจกรรมนะครับตอนนี้ก็ปลดถึงชั้น30แล้วอย่าลืมไปฟาร์มกันด้วยนะผมเนี่ยก็ฟาร์มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับบอกเลยว่าของเนี่ยได้เยอะมากเพื่อนๆกล่องก้าวกระโดด part ที่1กับ part ที่2นะครับอย่าลืมไปกดกันให้หมดด้วยโดยเฉพาะ part ที่1ใครที่เหลือตั๋วอยู่เนี่ยบอกเลยว่าเพื่อนๆควรจะกดให้หมดนะเพราะหลังจากรอบสุดท้ายนะครับเพื่อนๆจะสามารถรับตั๋วลุ้นของพรีเมียมครบรอบ6ปีน่าจะเอาไว้ลุ้น keycap ที่ทีมงานเขาเคยให้ดูใน live stream นะครับโดยเซิร์ฟ global หรือว่าเซิร์ฟไทยของเราเนี่ยก็เข้าร่วมด้วยนะเพราะฉะนั้นตรงนี้เพื่อนๆอย่าลืมใช้ตั๋วให้หมดนะครับแล้วก็ในส่วนของ part 2เนี่ยก็จะคล้ายๆกันนะแต่ว่าไม่มีของ limited แบบ part 1นะครับต่อมาสงคราม Final Boss กิจกรรม Return นะครับยังเหลือเวลาอีก2วันกว่าๆนะครับอย่าลืมไปเคลียร์กันด้วยที่สำคัญคือเอาให้ติดในอันดับ top 60% เพื่อนๆใครที่อยากจะได้เพชรไปเปิดตู้ Collab Solo Leveling นะตรงนี้เนี่ยก็มีอีก35 เม็ดด้วยนะส่วนร้านค้าซีซั่น Final Boss นะครับก็อย่าลืมมาแลกของกันด้วยนะมันจะมีของบางอย่างที่จะต้องแลกรายวันนะครับอันนี้เอาจริงผมก็ลืมนะเดี๋ยวต้องมาเริ่มแลกแล้วซึ่งของส่วนมากก็จะเป็นวัตถุดิบต่างๆนะครับใครที่ขาดเหลืออะไรก็มาแลกกันได้นะรอบนี้เนี่ยไม่มี costume limited นะครับต่อมาจะเป็นการนำโชคของน้อง Percival นะครับก็จะเป็นกิจกรรมที่จะต้องใช้ขนนกก็อย่าลืมมาเล่นกันด้วยนะบอกเลยว่ากิจกรรมนี้เนี่ยมันเล่นง่ายๆนะครับแล้วก็ของรางวัลส่วนใหญ่ก็จะเป็นวัตถุดิบในการพัฒนาตัวละครครับ กิจกรรมบูธเทศกาลประลองใบเซลนะครับสัปดาห์ที่ 2 อย่าลืมไปชนะให้ครบ 12 win เพื่อรับของรางวัลเพิ่มเติมตรงนี้กันด้วยนะ แล้วก็จะมีพาเลทบอสกิจกรรมนะครับก็สำหรับพาเลทบอส ใครที่ไม่ขยันเนี่ยบอกเลยว่าตอนนี้อาจจะหนักนิดนึงเพราะตอนนี้เนี่ยเหลืออีกเพียงไม่กี่วันแล้วนะเพื่อนๆอาจจะต้องลองไปเช็คของก่อนนะครับว่าอยากจะได้ของจากบอสตัวไหนแล้วก็ไปฟาร์มจากตัวที่เพื่อนๆต้องการนะครับเพราะว่าไอ้พาเลทบอสเนี่ยมันจำกัดจำนวนครั้งการลงได้เพียงวันละ5รอบเท่านั้นนะครับ ของรางวัลต่างๆเนี่ยก็ลองมาเช็คดูกันได้นะ Dungeon Grand Prize โซกาเลอันนี้ผมไม่ต้องกดให้ดูมั้งมันสามารถลงได้วันละ1รอบนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกด skip กันด้วยแล้วก็ในส่วนของกิจกรรมเพชร Payback ก็อย่าลืมมาเช็คกันด้วยนะครับใครที่ใช้จ่ายเพชรไปในช่วง festival ก็สามารถมารับของรางวัลเพิ่มเติมกันได้นะครับอ่ะโอเคก็สำหรับแถบแบนเนอร์กิจกรรม Garden Party เนี่ยก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็ส่วนอื่นนะครับจะเป็นในส่วนของตู้ Gacha ครับสำหรับตู้ Gacha นะครับตู้ที่ไม่หมดมีเพียงตู้เดียวก็จะเป็นตู้อัศวินเท่าบากิสตัวนี้เพื่อนๆโดยระยะเวลาของตู้บากิสจะหมดในวันที่2เดือน7นะครับส่วนตู้อื่นๆจะถูกเอาออกทั้งหมดหลังจาก Update ครั้งถัดไปนะครับนั่นก็คือตู้ King Diane Fest ตรงนี้เนี่ยถูกเอาออกนะเพื่อนๆรวมไปถึงตู้อัศวินดำเปกาดด้วยนะครับก็สำหรับใครที่จะเปิดตู้ไหนให้ครบตอนนี้เนี่ยก็อย่าลืมไปเช็คแล้วก็ไปเปิดกันให้เรียบร้อยด้วยนะแล้วก็สุดท้ายครับ Lucky Draw Party ในส่วนครบรอบ6ปีตัวที่เพื่อนๆรับมาจาก merlin ก็อย่าลืมไปใช้กันด้วยนะกิจกรรมนี้เนี่ยก็จะเอาออกด้วยเหมือนกันนะครับถึงแม้ว่าตัวละครเนี่ยจะไม่ได้ใช้เพื่อนๆแต่เหรียญซ้ำบอกเลยว่าเพื่อนๆสามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้นะครับ อ่ะโอเคก็สำหรับตู้ Gacha เนี่ยก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะแล้วก็สุดท้ายจะไปในส่วนของเขาวงกตใต้ดินเพื่อนๆซึ่งบอกเลยว่าคอนเทนต์นี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งคอนเทนต์นะครับที่ปัจจุบันบอกเลยว่าโคตรง่ายเพื่อนๆต่อให้เพื่อนๆไม่ผ่านรอบแรกเนี่ยผมเชื่อว่ารอบ2รอบ3ถ้าเพื่อนๆเล่นซ้ำยังไงก็น่าจะผ่านได้แน่นอนนะที่สำคัญของรางวัลที่ได้เนี่ยบอกเลยว่าเยอะมากนะครับถ้าเพื่อนๆเคลียร์จบรอบแรกรู้สึกว่าจะได้เพชรประมาณ30เม็ดมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ30หรือ35นี่แหละแล้วก็เพื่อนๆสามารถเอาเศษชิ้นส่วนแต้มเขาวงกตนะครับมาใช้ซื้อของเพิ่มเติมในร้านค้าเขาวงกตได้ด้วยโดยของในร้านค้าเขาวงกตใต้ดินเนี่ยของที่สำคัญสำคัญนะอย่างแรกเลยคือเพชรเพื่อนๆ <laughs> อันนี้เนี่ยคนแรกมาก่อนเลยนะครับได้มาอีก10เม็ดนะแล้วก็ยังมีตราประทับตำนานครับอีก30เหรียญเลยเพื่อนๆจากตรงนี้นะหลังจากที่เพื่อนๆแลก2อันนี้แล้วนะครับของที่เหลือเนี่ยก็จะเป็น costume limited ที่สามารถได้จากเขาวงกตใต้ดินเท่านั้นใครที่ไม่มีชุดไหนก็อย่าลืมมาแลกกันด้วยนะครับส่วนใครที่ขยันแล้วมีทุกชุดอยู่แล้วเพื่อนๆก็สามารถมาแลกเป็นวัตถุดิบอัปเกรด costume ได้เพิ่มอีกส่วนละ7ชิ้นเพิ่มเติมกันได้นะครับสำหรับใครที่ขยันนะแต่ถ้าใครที่ไม่มีเวลาเนี่ยตรงนี้เอาจริงผมว่าข้ามไปก็ไม่น่าจะเสียหายอะไรเท่าไหร่นะโอเคครับก็ทั้งหมดนี้จะเป็น checklist เตรียมความพร้อมก่อนที่ Solo Leveling จะมาในการ Update ครั้งถัดไปนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยนะครับอ๋อใช่แล้วก็อย่างหนึ่งสำหรับใครที่อยากจะเตรียมวัตถุดิบในการปลดตัวละครโคลาโบนะครับเพื่อนๆอย่าลืมไปหวดราชาเทพอสูรรวมไปถึงไอเทมที่ใช้ อัปเกรดวัตถุศักดิ์สิทธิ์จากบอสนกแล้วก็บอสกวางชั้น 4 กันไว้ด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกันถ้าใครชอบนะครับอย่าลืมกด Like Subscribe แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกคนมากแล้วเจอกันสวัสดีครับบ๊ายบาย
いいよね。誰しも何かしら使命を抱えてる。ただそれだけのこと。悩むのはもうやめた。さざ波の音に癒されてく。奇跡を運